อาจารย์วิโรจน์ครับ ผมสะดุดใจหลวงพ่อองค์หนึ่งมาก ชื่อหลวงพ่อแตงกวยเป็นความเป็นมาเป็นยังไงฮะหลวงพ่อแตงกวยเนี่ย
โอ้หลวงพ่อตังกวยเนี่ยผมไม่ทันท่านนะแต่ว่าผมได้มาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยแล้วก็นั่งอยู่ก็มี
ครับผม
ศิษย์หลวงปู่รุ่นพี่
ครับ
เขาเล่ากันว่าพระอาจารย์ตังกวยเนี่ยเป็นศิษย์คนแรกที่หลวงปู่รัก
ครับ
ถึง
หลวงปู่อันนี้คือหลวงปู่อะไรฮะ
หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะฮะหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านถ่ายทอดวิชาให้กับพระอาจารย์ตังกวยแล้วซึ่งว่าพระอาจารย์ตังกวยเนี่ยท่านจะเก่งวิชาแพทย์แผนไทย
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าท่านกลับมาป่วย
ครับผม
แล้วก็มรณภาพหลวงปู่เขาบอกหลวงปู่เนี่ยวันที่ทำศพให้พระอาจารย์ตังกวยคนลูกศิษย์รุ่นเก่าๆเขาบอกหลวงปู่ถึงหลั่งน้ำตาเลย
ครับ อื
ท่านรักมากท่านรักแล้วก็สนิทกันมาก
ม อื ม ครับ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเป็นการที่กล่าวขานว่าหลวงปู่เนี่ยท่านจะไม่ออกไปกิจนิมนต์ท่านจะให้พระอาจารย์ตังกวยไปแทนท่านหมด
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ออกไปเนี่ยเขาจึงจะค่อยมาตามหาว่า คนพระอาจารย์ตังกวยเนี่ยเป็นลูกศิษย์ใครเอ่ยเพราะว่าสายที่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยเขาจับพลังกันที่สายสิญจน์ที่โยงมา
อื
เขาเช็คกันเลยว่า
ม
เอ๊ะเนี่ยสายไหนสายไหนเนี่ยเขาจับสายสิญจน์เนี่ยเขาจึงถามว่าสายไหนสายไหนแล้วเขาลองกัน
อืม ครับ ครับ
นะก็พระตังกวยก็ยังเคยมาเล่าอะไรให้หลวงปู่ฟังซึ่งหลวงปู่ก็หัวเราะ
ในบรรดาศิษย์ปู่โต๊ะที่แน่อยู่ในวัดประดู่ฉิมพีก็มีหลวงพระอาจารย์ตังกวยแล้วก็หลวงนาวีระใช่ไหมฮะพระอาจารย์วีระวัดหนูวัดดับสอน
ก็ ใช่ครับแล้วก็มี ผมเรียกอาเจกมัก
อาเจกมักเป็นฆราวาสเหรอฮะ
คือเป็นฆราวาสท่านคือถ้าสมัยก่อนถ้าเรียกท่านก็เรียกว่าเท่าแก่มัก
แล้วอาจารย์วิโรจน์นี่มาตอนหลังใช่ไหมฮะมาหลัง
ก็มา ช่วงนู้นแล้วผมก็เห็นท่านมานานแล้วนะครับ
มานานแล้วมานานเลยไหมฮะอ๋อ
นานแล้วแต่เดิมๆเนี่ยก็ยังมีคนที่ปฏิบัติหลวงปู่เนี่ยคือมหาโพธิ์
มหาโพธิ์
มหาโพธิ์เนี่ยเป็นคนที่แรกๆเลยนะที่ดูแลหลวงปู่ก่อน พระอาจารย์ เจ้าวาดพระครูไพโรจน์เลย
พระมหาโพธิ์ท่านไปอยู่ที่อื่นเหรอฮะสุดท้าย
พระครู พระ ท่านสุดท้ายท่านสึกไปแล้วท่านก็ไปอยู่กับศรีนครไปรับไปกับมีเขาเรียกว่าข้าบดีที่นับถือหลวงปู่แล้วก็
ท่านสึกไป อ๋อ ครับผม
ท่านก็สึกไปเพราะว่าท่านก็ไปมีครอบครัว
ยังมีชีวิตอยู่ไหมฮะ
มียังอยู่เลยนะ
อย่างนี้ต้องตามไปสัมภาษณ์ดิครับใช่อย่างเงี้ย
ไว้มีโอกาสนะจะพาไปสัมภาษณ์ทิดโพอายุ80กว่าแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เมื่อก่อนเขาเรียกท่านว่าพี่โพพี่โพ
โอ้โห
นะตอนผมเป็นบวชเนรเนี่ยท่านเป็นพระพี่เลี้ยงผมเลย
ครับผม
ก็ถือว่าท่านเมตตาผมมาก
หลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านเคยทำอะไรร่วมกันฮะ
เคย ฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่เล่ากันว่าท่านเคยออกธุดงค์ร่วมกันแล้วก็เรียนมาจากอาจารย์สายเดียวกันด้วยแล้วก็เขียนผงปัทมังต่างคนต่างเขียนมาคนละกระดาน
โอ้โห อืมฮึ อืมฮึ
เขียนแล้วก็ลบผงแล้วสุดท้ายทั้งสอง มารวมกัน
ครับผม
แล้วก็ เมื่อมาสร้างพระเนี่ยก็แบ่งกันไปใช้แต่ก็หลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ยท่านหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านทำพระแจกมากกว่า
ครับครับครับ อืม
จะมีคำหนึ่งที่หลวงพ่อปากน้ำเนี่ย มา หลวงปู่เนี่ยวัดปากน้ำเนี่ยท่านก็จะมาบอกว่า อย่าไปใช้ทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวถึงเวลาฉันจะทำพระแจกบ้างก็เดี๋ยวจะไม่มี
ครับผม โอ
ก็เลยกันเลยสับหยอกกัน
้ เขามีความสัมพันธ์กันนะสองวัดนี้
สนิทกันมาก
แล้ววัดนวลนรดิศก็มีความสัมพันธ์กับหลวงปู่โตด้วย
ใช่ครับครับก็หลวงพ่อวัดนวลเนี่ยผมเคยครั้งหนึ่งเคยไปข้ามไปกราบท่าน
ครับผม
ด้วยความเป็นเด็กเราก็นั่งคุยกับท่านไปท่านก็คุยกับเราเนี่ย
อือฮึ
ท่านก็คุยยิ้มแย้มแต่ว่าระหว่างที่คุยไปเนี่ยมันเป็นช่วง6 โมงเย็น 5-6 โมงเย็นละ
ครับผม
ยุงเริ่มเยอะ
อ๋อ
เราก็ตบยุงตียุงไป แต่สังเกตหันจะไปมองเนี่ย
ครับ
ท่านไม่มียุงเกาะเลย
โอ
เราก็กลับมาบอกหลวงปู่เล่าให้หลวงปู่ฟังว่าหลวงปู่ครับหลวงปู่วัดนวลเนี่ยท่านเก่งนะ
้ โอ
ท่านนั่งอยู่ต้องนานเนี่ยยุงไม่เกาะไม่ตอมท่านเลย
้ โอ้โห
หลวงปู่หัวเราะ
ครับผม
หลวงปู่บอกว่า ตีเอ้ย ท่านไม่ได้ทำอะไรหรอก
อืมฮะ
ท่านฉันไอ้บอระเพ็ด
โอ
ไปดูในตุ่มท่านสองตุ่มนะ
้ อ่าฮะ
ให้ไปดูนะท่านก็รู้นะแล้วบอกสองตุ่มของเขาน่ะเขาจะเอาบอระเพ็ดทั้งหมดเลยนะมาทุบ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 แล้วก็ใส่แล้วก็แช่น้ำบอระเพ็ดท่านจะ
ครับผม ฮะ ครับ
เขาบอกว่าตัวเหม็นเขียวยุงมันไม่ตอม
โอ้โอเค
ครับ
ครับผม